การวาดแฟชั่น Fashion Sketching คือทักษะสำคัญที่นักศึกษามหาวิทยาลัยโดยเฉพาะผู้ที่เรียนในสายภาควิชาแฟชั่นดีไซน์ควรรู้และฝึกฝน เพราะการวาดแฟชั่นไม่ใช่แค่การวาดภาพสวยๆเท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือสื่อสารความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบเสื้อผ้าและเครื่องประดับให้ชัดเจนมากขึ้นการวาดแฟชั่นยังช่วยให้นักศึกษาสามารถแสดงสไตล์และอัตลักษณ์ของตัวเองออกมาได้อย่างมืออาชีพและกลายเป็นจุดเด่นที่สร้างโอกาสในเส้นทางอาชีพด้านแฟชั่น ความสำคัญของการวาดแฟชั่น การวาดแฟชั่นเป็นพื้นฐานในการทำงานของดีไซเนอร์ การออกแบบเสื้อผ้าเริ่มต้นจากสเก็ตเพื่อให้เห็นโครงร่างและรูปแบบของผลงานก่อนพัฒนาไปสู่การทำแพทเทิร์นและการตัดเย็บจริงนักศึกษาที่มีทักษะการวาดแฟชั่นที่ดีจะสามารถนำเสนอไอเดียกับอาจารย์เพื่อนร่วมทีมหรือแม้กระทั่งแบรนด์แฟชั่นได้อย่างมั่นใจและทำให้การสื่อสารด้านงานออกแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำไมการวาดแฟชั่นจึงสำคัญสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัย การวาดแฟชั่นไม่ใช่เพียงการลงเส้นโครงร่างหรือวาดเสื้อผ้าเท่านั้น แต่เป็นกระบวนการคิดและออกแบบที่แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์และแนวคิดของนักออกแบบการวาดแฟชั่นช่วยให้นักศึกษามหาวิทยาลัยสามารถ ถ่ายทอดแรงบันดาลใจออกมาเป็นภาพที่จับต้องได้ ทดลองแนวคิดการออกแบบก่อนลงมือสร้างชิ้นงานจริง พัฒนาทักษะการเล่าเรื่องผ่านเสื้อผ้า สื่อสารงานออกแบบกับอาจารย์เพื่อนร่วมทีมหรือผู้ว่าจ้างได้อย่างชัดเจน ทักษะพื้นฐานที่นักศึกษามหาวิทยาลัยควรฝึกในการวาดแฟชั่น การวาดโครงร่างหุ่น Fashion Figure นักศึกษาแฟชั่นควรเริ่มจากการวาดโครงร่างหุ่นมาตรฐาน ซึ่งช่วยให้เข้าใจสัดส่วนของร่างกายการวาดแฟชั่นที่ดีควรทำให้เสื้อผ้าดูสมจริงและสวยงามตามแบบที่ตั้งใจ การวาดเสื้อผ้าและเครื่องประดับ Garment Accessory หลังจากเข้าใจโครงร่างแล้วขั้นต่อมาคือการฝึกวาดเสื้อผ้าในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่ชุดเดรส สูทแจ็คเก็ต ไปจนถึงการวาดรองเท้ากระเป๋าและเครื่องประดับที่เสริมลุค การใช้เส้นและแสงเงา Light Shading การวาดแฟชั่นต้องอาศัยการใช้เส้นที่มั่นใจและการสร้างมิติผ่านเงา เพื่อแสดงให้เห็นถึงภาพพื้นผิวและการเคลื่อนไหวของเสื้อผ้า การลงสีและการเลือกโทนสี Coloring Palette นักศึกษามหาวิทยาลัยควรฝึกเลือกโทนสีให้เหมาะสมกับคอนเซปต์ของงานการใช้สีช่วยให้สเก็ตดูสมจริงและสื่อสารได้ชัดเจนมากขึ้น พื้นฐานที่ควรรู้ในการวาดแฟชั่น Fashion Sketching สัดส่วนร่างกาย Fashion Figure Proportion การวาดแฟชั่นมักใช้สัดส่วนยาวกว่าความจริง เพื่อเน้นความสง่าและความโดดเด่นของเสื้อผ้านักศึกษามหาวิทยาลัย จึงควรเริ่มฝึกวาดโครงร่างมาตรฐานที่ใช้กันในวงการแฟชั่น การวาดท่าทาง Pose การจัดท่าของโมเดลส่งผล โดยตรงต่อการนำเสนอเสื้อผ้าเช่นท่ายืนท่าเดินหรือท่าโป๊สแบบรันเวย์ รายละเอียดของเสื้อผ้า Garment Details ตั้งแต่คอเสื้อแขนเสื้อกระดุมซิปไปจนถึงรอยยับและการไหลของผ้ารายละเอียดเหล่านี้คือหัวใจที่ทำให้สเก็ตแฟชั่นสมจริง การใช้สีและพื้นผิว Color Texture Rendering การวาดแฟชั่นไม่ได้หยุดที่โครงร่าง แต่ต้องสื่อถึงอารมณ์ของผ้าเช่นผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้ายีนรวมถึงการใช้สีที่เข้ากับคอนเซปต์การออกแบบ ประโยชน์ของการเรียนการวาดแฟชั่นในมหาวิทยาลัย เสริม portfolio เซานักศึกษาที่มีผลงานสเก็ตสวยและชัดเจนจะมีโอกาสในการสมัครงานหรือฝึกงานกับแบรนด์แฟชั่นชั้นนำ เพิ่มความมั่นใจในการออกแบบ เมื่อสามารถวาดแฟชั่นได้อย่างชำนาญนักศึกษาจะมั่นใจในการพรีเซนต์ไอเดียต่ออาจารย์และลูกค้าในอนาคต เข้าใจการสร้างสรรค์งานแฟชั่นแบบครบวงจร การวาดแฟชั่นช่วยให้นักศึกษาเข้าใจเส้นทางการออกแบบตั้งแต่การคิดไอเดียไปจนถึงการผลิตจริง เคล็ดลับการฝึกวาดแฟชั่นให้เก่งขึ้น ฝึกสเก็ตทุกวันแม้เพียงวันละไม่กี่นาที เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับสัดส่วนและการใช้เส้น ศึกษางานของดีไซเนอร์ระดับโลกและลองสเก็ตตามเพื่อนำมาปรับใช้กับสไตล์ของตนเอง ใช้เทคนิคดิจิทัลควบคู่เช่นโปรแกรม Adobe Illustrator หรือ Procreate ซึ่งกำลังได้รับความนิยมในวงการแฟชั่นยุคใหม่ ร่วมเวิร์กช็อปและกิจกรรมของภาควิชาแฟชั่นดีไซน์เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อน หา สร้างแฟ้มผลงาน Fashion Portfolio ที่รวบรวมงานสเก็ตและผลงานจริงเพื่อเตรียมพร้อมสู่การทำงานหลังเรียนจบ ประโยชน์ของการเรียนรู้การวาดแฟชั่น Fashion Sketching ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้นักศึกษามหาวิทยาลัยในการนำเสนอผลงาน เป็นเครื่องมือสร้างความแตกต่างในเส้นทางแฟชั่น เปิดโอกาสสู่การประกอบอาชีพเช่นนักออกแบบแฟชั่น illustrator หรือที่ปรึกษาด้านสไตล์ คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการวาดแฟชั่น
Sketch.
การร่างภาพ
Outline.
เส้นรอบนอก
Silhouette.
เงาร่าง โครงร่าง
Figure.
หุ่น รูปร่าง
Proportion.
สัดส่วน
Pose.
ท่าทาง
Gesture.
อิริยาบถ
Template.
แบบร่างสำเร็จรูป
Croquis.
โครงร่างแฟชั่นแบบสเก็ตหุ่นเร็ว
Rendering.
การลงรายละเอียดภาพ
Shading.
การลงเงา
Texture.
พื้นผิวลักษณะผ้า
Fabric.
เนื้อผ้า
Pattern.
ลวดลายแบบแพทเทิร์น
Color palette.
ชุดโทนสี
Accessory.
เครื่องประดับ
Draping.
การทิ้งตัวผ้า
Garment.
เสื้อผ้า
Illustration.
ภาพประกอบ
Portfolio.
ผลงานรวม การวาดแฟชั่น Fashion Sketching คือทักษะที่นักศึกษามหาวิทยาลัยทุกคนในภาควิชาแฟชั่นดีไซน์ควรเรียนรู้ เพราะนอกจากจะเป็นเครื่องมือถ่ายทอดความคิดสร้างสรรค์แล้ว ยังเป็นพื้นฐานที่ช่วยต่อยอดสู่การออกแบบเสื้อผ้า และการสร้างผลงานที่แตกต่างการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้นักศึกษาพัฒนาทักษะได้รวดเร็ว และก้าวสู่การเป็นนักออกแบบแฟชั่นที่ประสบความสำเร็จ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไป มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับแฟชั่นดีไซน์อีกเพียบ